แผนผังห้องเรียนของฉัน ในคราวที่แล้ว หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องทิศกันไปแล้ว มีใครได้ลองกลับไปบ้าน ไปวาดแผนผังของสิ่งต่างๆ ระหว่างทางกลับจากโรงเรียนไปยังบ้านบ้างไหมคะ หากใครที่ยังไม่รู้ว่าจะวาดแผนผัง แสดงสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนจะวาดแผนผังระบุสิ่งต่างๆรอบตัว น้องๆจำเป็นจะต้องมีความแม่นยำเรื่องทิศก่อนค่ะ ว่าแล้วเราไปทบทวนเรื่องทิศกันสักหน่อยนะคะ หากวางเข็มทิศไว้กับพื้น น้องๆจะเห็นเข็มที่เป็นลูกศรในตลับเข็มทิศ ชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้บอกทิศจะเป็นอักษรนอหนู
จุด
หรือ N คือทิศเหนือค่ะ ด้านหลังจะเป็นทิศใต้ จะเป็นอักษรต่อเต่าหรือตัว
จุด
S ด้านขวามือจะเป็นทิศตะวันออก จะเป็นอักษรต่อเต่า
จุด
ออ่าง
จุด
หรือตัว E หมายถึงทิศตะวันออกค่ะ และด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก จะเป็นอักษรต่อเต่า
จุด
ต่อเต่า
จุด
หรือตัว W ซึ่งหมายถึงทิศตะวันตกค่ะ เมื่อจำเรื่องทิศกันได้อย่างแม่นยำแล้ว ก็มาเข้าสู่การเรียนรู้เรื่องของแผนผังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่า แผนผังกันก่อนนะคะ ว่าหมายความว่าอะไร
แผนผังคือภาพย่อส่วนของสิ่งต่างๆในบริเวณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งลงในกระดาษหรือวัสดุอื่นเพื่อแสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆในบริเวณนั้นโดยใช้สัญลักษณ์เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น เช่นแผนผังห้องเรียน โดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆให้เข้าใจง่ายขึ้น โดยใช้รูปสี่เหลี่ยม หรือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเหมือนแสดงแทน เช่นโต๊ะเรียนโต๊ะครู
ชั้นวางหนังสือ
แสดงแทนด้วยสี่เหลี่ยม ต้นไม้
แสดงแทนด้วยวงกลม
ต่อไปเรามารู้จักกับวิธีการเขียนแผนผังนั้นมีวิธีดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ให้น้องๆสังเกตสิ่งรอบๆตัวภายในห้องเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เช่นโต๊ะนักเรียน โต๊ะครู กระดานดำ
ชั้นวางหนังสือ
เป็นต้น ขั้นที่2นะคะ เราจะทำการย่อส่วนของสิ่งต่างๆลงบนกระดาษหรือวัสดุอื่นๆ แสดงแทนด้วยสัญลักษณ์ เช่น โต๊ะครู แทนด้วยรูปสี่เหลี่ยม โต๊ะนักเรียน เป็นรูปสี่เหลี่ยม ต้นไม้ เป็นรูปวงกลม และถังขยะ เป็นรูปวงกลม
เมื่อแทนที่สิ่งต่างๆด้วยสัญลักษณ์แล้ว ก่อนจะวางสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านั้นลงไปในแผนผัง น้องๆจะต้องมองไปรอบๆห้องก่อน ว่าสิ่งของแต่ละอย่างในห้องอยู่ทิศทางใดบ้าง โดยวางเข็มทิศไว้บนโต๊ะที่กลางห้อง โดยที่น้องๆทราบกันแล้วนะคะ ว่าเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ
ขั้นที่ 4 คราวนี้ลองดูสิคะว่ามีอะไรอยู่ทางทิศเหนือของห้องเรียนบ้าง สิ่งที่อยู่ทางทิศเหนือของห้องเรียนได้แก่ ประตูห้อง กระดานดำ โต๊ะครู และป้ายนิเทศ
ต่อไป ลองดูสิคะ ว่ามีอะไรอยู่ทางทิศตะวันออกของห้องเรียนบ้าง สิ่งที่อยู่ทางทิศตะวันออกของห้องเรียน ได้แก่ ชั้นวางหนังสือ และต้นไม้ แล้วสิ่งใดบ้างที่อยู่ทางทิศใต้ของห้องเรียนคะ สิ่งที่อยู่ทางทิศใต้ของห้องเรียน ได้แก่ ชั้นวางรองเท้า ชั้นวางแก้วน้ำ และถังขยะ
เล่าสู่กันฟัง
เมื่อน้องๆเขียนแผนผังห้องเรียนเป็น น้องๆก็จะเขียนแผนผังห้องนอน หรือห้องต่างๆในบ้านของน้องๆได้ค่ะ ลองวาดรูปแผนผังห้องนอนของตนเอง แล้วนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสิคะ ก่อนจากกันวันนี้ เราลองมาทดสอบความรู้เรื่องแผนผัง โดยการเลือกวางสิ่งต่างๆ ลงในแผนผังห้องเรียน ตามข้อมูลที่กำหนด โดยดูจากเข็มทิศที่วางไว้ให้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆฝึกวาดแผนผังกันสนุกไหมเอ่ย ฝึกกันเสร็จแล้ว
หลังจากที่น้องๆทราบวิธีการวาดแผนผังกันไปแล้ว หลังเลิกเรียน ลองดูในรอบๆห้องเรียนของเราว่ามีอะไรบ้าง แล้วจดไว้นะคะ และลองนำไปวาดแผนผังห้องเรียนของเราดูที่บ้าน แล้วมาให้เพื่อนและคุณครูดูว่าเข้าใจในตำแหน่งของสิ่งต่างๆในแผนผังที่เราวาดไปหรือเปล่าค่ะ น้องๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ